วันนี้นะครับผมมีตังค์อยู่ร้อยยี่สิบบาทนะครับ ผมจะพามาซื้อ ของในตลาดครับว่าผมจะได้อะไรเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อืม มีของเยอะมากเลยครับเป็น ปลานะครับปลา ปลาสดๆจากบ่อนะครับ วันนี้คนจะเยอะหน่อยครับช่วงเช้า นี่ครับสิ่งแรกที่ต้องซื้อ มะนาวนะครับ ครับมะนาวที่หนึ่งครับ มะนาวถุงหนึ่งครับ นี่เป็นปลาซิวนะครับปลาซิว นี่ได้ของหนึ่งอย่างแล้วนะครับ ปลาซิวตัวใหญ่มากนะครับ มีหลายอย่างเลยครับ โอ้โหคนเยอะมาก ปลาหมอมันจะตัวใหญ่ๆนะครับแต่ว่าเข้าดูไม่ได้คนเยอะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูด้านหลังนะครับเป็น ส่วน ทางนู้นก็จะมี ผักนะครับมีผัก ผักค่อนข้างที่เยอะ นี่ครับปลานิลตัวใหญ่ เป็นตลาดแถว ในเมืองครับสมุทรปราการ คนจะเยอะหน่อยครับตอนเช้า มีมะนาว จะมีขายละสิบบาทแล้วก็ยี่สิบบาทนะครับ ผักเขาก็มีเยอะนะครับผักยังมีสำเร็จรูปให้เราหมดทุกอย่างนะครับ นี่พ่อค้า พ่อค้า ค้าจะเยอะหน่อย นี่ครับทุเรียน เป็นสินค้าที่ดังที่สุดในประเทศไทยแล้วครับโลละร้อยสามสิบบาทนะครับ ร้อยสามสิบบาทร้อยยี่สิบบาทนะครับไม่แพง อันนี้เป็นสำเร็จรูปให้ นี่ไม่ได้เดินมานานแล้วนะครับผม ประมาณปีที่แล้วครับมาแล้วก็แวะมาดู โอ้โหกองมาเริ่มเทิ่มเลยครับดูครับ เยอะมากครับ นี่ครับ ทุเรียนครับทุเรียนของประเทศไทยแลนด์นะครับ นี่ผัก อืมอาหารป่าครับมีหนูมีกบนะครับ
ร้อยสี่ห้าลงเนี่ย
โอ้โหเครื่องผักหมดเลย
ร้อยสี่ห้า
อืม
มันโตมันหมดแล้วตัวโต
มันเยอะจริงๆนะครับวันนี้ วันนี้มาช่วงเช้านะครับคนก็เลยเยอะ อือหือนี่ครับ สามอย่างห้าสิบบาทนะครับรวมได้ อย่างนี้รวมได้ครับสามอย่างห้าสิบบาท เดี๋ยวดูก่อนนะครับ นี่ไม่ได้สามอย่างห้าสิบบาทนะครับ เดินไปเรื่อยๆกันนะครับ โอ้โห นี่ครับปลาปลาดุก ปลาดุกไซส์ใหญ่ๆนะครับ ปลาช่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแวะมาดูก่อน นี่เจ็ดสิบบาทปลาหมอ นี่เป็น ปลาหมอนานะครับไม่ใช่หมอชุมพร ตัวละเจ็ดสิบบาทนะครับ นี่เขาก็มีแร่ให้หมดทุกอย่างนะ อือหือครับสองฝากฝั่งเลยครับ เยอะมาก นะครับ นี่ก็เป็นตลาดด้านในครับทางโน้นก็มีของ สารพัดอย่างนะครับเยอะแยะเต็มทางเท้า จะได้สิ่งที่สองครับเดี๋ยว พริก มะเขือเทศนะครับ นี่พริก อ่าสองอย่างครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทนะครับ นี่ครับ ได้มาสามอย่างแล้วนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ได้มาสามอย่างแล้ว นี่ถั่วกำละสิบบาทนะครับ อ่าเดี๋ยวเดินไปด้านในต่อนะครับ ไปก่อนนะครับ นี่ครับปลาปลากระพงร้อย โลละร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ
ไงดีคะ เอาโลนึงพี่
อืม เดี๋ยวไปไม่ได้คนเยอะนะครับ มุดก่อนนะครับมุดก่อน นี่โซนตอนนี้ก็ปลาดุกปลาดุกเล็กโลละเจ็ดสิบบาทนะครับ แล้วก็ปลานิลหกสิบห้าเจ็ดสิบบาทประมาณนี้ ก็ไม่แพงนะครับ นี่ นี่ได้ตรงนี้นะครับ นี่ฤดูกาลมาแล้วครับเห็ด ครึ่งโลร้อยห้าสิบบาทนะครับเห็ดเผาะหนัง ก็คือโลหนึ่งสามร้อยนะครับ นี่เยอะครับนี่ปลาทูครับร้อยสามสิบบาท ปูม้าสองร้อยสามสิบ ราคาก็โอเคครับช่วงนี้ นี่ครับมาดูในกลุ่มนี้เหมือนกันครับ สามอย่าง สามอย่างห้าสิบนะครับตรงนี้ อืมอืม ยังไม่โดนใจนะครับเดี๋ยวไปอีกร้านแล้วกันนะครับ คนเยอะนะครับทางนี้ เดินดูโซนทางนี้ครับ หน่อไม้สดๆนะครับ ก็มีอาหารทะเลช่วงเช้าๆนะครับ นี่ก็ยังไม่เลขายมันก็ราคาก็ยังจะ อพอแพงนิดนึงแต่ว่าก็ ราคาปกติตามที่เขาขายนะครับ นี่ครับก็เป็นผัก ผักตามต่างจังหวัดของเราแหละครับก็ เยอะ มีปูนา นี่ปูนาสดๆนะครับ นี่ปูนามาจากบ้านเราเลย จากแถบอีสานต่างจังหวัดนะครับ มีเยอะมากครับเดินทางนู้นเดี๋ยวผมพาไปทางนู้นเลย เยอะมากนะครับ ทางเต็มหมดเลย ครับเดี๋ยวเดินมาเรื่อยๆครับ เห็ดเผาะถุงละร้อย ร้อยห้าสิบนะครับก็มี เอาละครับเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับเดินไปอีกนะ ไก่ตัวเจ็ดสิบบาท นี่ครับไก่ตัวเจ็ดสิบ ก็ไม่แพงนะครับเดินนี่ผมเดินออกมาโซนด้านนอก เดี๋ยวจะมีโซนด้านในอีกนะครับ เห็ดห้าสิบบาท นี่ดอกกระเจียวสดๆนะครับ นี่เพิ่งเห็นดอกกระเจียว เดี๋ยวพาเดินเข้าไปด้านในอีกทีนึงครับมันจะมีโซน ของเยอะเหมือนกันนะครับ นี่เป็นหอยนานะครับ คือคนจะเยอะมากนะครับช่วงเช้า แล้วก็มาเลือกซื้อสินค้าที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อาหารทะเล มะม่วงนะครับมะม่วง โอ้โหไปเรื่อยๆครับ คนเยอะหน่อยครับจะเดิน ติดขัดหน่อย นะครับโซนมะม่วงโลละยี่สิบบาทนะครับ โลยี่สิบบาทมะละกอโลยี่สิบบาทนะฮะ อย่างที่สี่นะครับเอาถั่ว ถั่วสักกำหนึ่ง
มีไหมอ๋อมีมี
อ่ะ ถั่วกำหนึ่งครับ นี่
ไปวันนี้แหละ
อันที่สี่นะครับ ที่สี่
แทบขาด เว้น
อันที่สี่นะครับ ได้ได้ถั่วมาแล้วครับ ขอบคุณครับ จะมีกำละสิบบาทยี่สิบบาทนะครับ คือเมื่อกี้กำละยี่สิบบาท มีปลา ปลาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โซนตรงนี้คนก็เยอะนะครับ ตอนเช้าๆโอ้โหของเยอะจริงๆนะ เดี๋ยวซื้อเครื่องต้ม หอมนะ อย่างร้านนี้เดี๋ยวเปลี่ยนร้านใหม่ ผักยังไม่สวยนะครับ นี่มาดูโซนทางนี้ครับดูผัก ร้านเมื่อกี้ไม่เอาแล้วครับ มาอีกร้านนะครับ จืดจืดจืดโอ้โห เหลือสามกำสิบนี่มาเจอที่ไหน สามกำสิบนะครับ สามกำสิบบาท นี่ นี่นี่ครับปังโอ สามกำสิบ นี่ครับสามกำสิบ ไก่ให้จานหนึ่งครับ ไก่จานละห้าสิบบาท ร้านเดียวแล้วหรอครับคนละร้านนะ แป๊บหนึ่งครับ นี่มาได้กินไก่นะครับ เอาไก่ให้จานหนึ่งครับ จานละห้าสิบบาท นี่ครับ นี่ห้าสิบบาทพอดี
ยี่สิบบาทกินได้เลยจ้าหน่อสดต้ม
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทผมได้ มีถั่วมีพริก มีมะนาว มะเขือเทศไก่แล้วก็ ผักตังโอ หอม ต้นหอมนะครับ แล้วก็ข่าตะไคร้ครบนะครับ
เอามามา
นี่ สรุปแล้วผมก็ได้สองเมนู เงินร้อยยี่สิบบาทนะครับผมได้สองเมนู นี่ครับโอ้โห ย้อนกลับมาที่ร้านทุเรียนนะครับนี่ คน เยอะคนเต็มมาก นี่ครับ ลาดยาวไปหมดเลย มาเป็นหมอนทองนะครับระยองโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ระยอง แปดสิบร้อย หมอนทองโลละร้อยยี่ อืม โอเคครับเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับ อืม ทุเรียนขายดีนะครับ โลละร้อยสามสิบก็ยังขายแพงขายดีไม่แพงนะครับเมื่อก่อนโลละร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบนะครับนี่ก็ลดลงมาเยอะ เดี๋ยวพาเดิน มาดูโซนทางนี้นะครับ นี่ครับหัวปลา หัวสิบบาทจานละสิบบาทนะครับ นี่ครับ อือหือทางนี้ก็เต็มเหมือนกันนะครับ เนี่ย มีคนทุก ต่างประเทศก็เยอะนะครับเป็นกัมพูชา พม่าเป็นอะไร นี่ยังไปไม่ได้นะครับ คนแน่นเยียดเลย มาซื้อเป็ดกัน เป็ดโลละร้อยสี่สิบ โหไปไม่ได้นะครับ เป็ดโลละร้อยสี่สิบบาทนะครับ คนซื้อเยอะมาก โอ้โห โอเคผมไปโอ้โห ไปยากมากนะครับวันนี้คนแน่นจริง นี่ก็โอ้โห เป็ดนะครับเยอะราคาถูกมากครับร้อยสี่สิบบาทนะครับ นี่ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับ นี่มาดูปลาร้านปลานะครับนี่ร้านสุดท้ายแล้วนะครับร้านปลา นี่ครับ ปลาจาระเม็ดตัวสวยๆนะครับตัวใหญ่ นี่ปลาทะเลนะครับ มีหมดทุกอย่างเลยนะครับสินค้ามากมายจริง นี่นะครับ นี่ครับโลโลละร้อยนะครับปลาทู โลละร้อย อ่า นี่เป็นเส้นทางออกมาก่อนที่ผมจะเดินเข้ามานะครับ นี่ก็ต้น ถุงของอย่างถุงละสิบยี่สิบบาทนะครับก็โอเค เดี๋ยวเดินมาเรื่อยๆนะครับ
สอนเมื่อวานเลยจ้ะ กดมาเมื่อวาน
นี่ครับไก่ไก่ไก่พันธุ์ตัวนี้โลละหนึ่งร้อยบาท ไก่เหลืองไก่สายพันธุ์เหลืองนะครับ อันนี้ต้มอร่อย ทอดก็อร่อยด้วยนะครับ ในผลไม้ครับช่วงสุดท้ายของ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับที่เดินมานะครับ นี่ครับ นี่ครับก็พามาเดินพาเพื่อนๆมาชมตลาดนะครับแล้วก็มาแวะมาซื้อของ ตามตลาดวันนี้ผมก็ได้ มาหลายอย่างเหมือนกันนะครับ มีผักมี ไก่นะครับที่ได้ นี่เป็นปลากดย่างต้มโค้งนะครับ แพ็คถุงอย่างสวย ไก่โลร้อยก็ยี่สิบบาทนะครับ นี่นี่ครับปลาหมอชุมพรนะครับ หมอชุมพรตัวใหญ่มากครับมาสามตัวโล นี่ครับร้าน สินค้ามันมีเยอะมากมายนะครับทางร้าน
นี่เจ้านี้โดนหมอว่า ลูกให้ลูกนั่ง
เดี๋ยวเดิน ใกล้จะกลับแล้วนะครับนี่ขนม สิบห้าบาทยี่สิบบาทนะครับ นี่ปลาทูครับ แพ็คละสี่สิบห้าสิบบาทนะครับขนมจีนสดๆใหม่ๆทุกวันครับ มาถึงทางที่ผมกลับแล้วนะครับโอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอย่างนะครับ ก็จะมีเครื่องต้มยำไก่ แล้วก็ อ่าแล้วก็ไอ้ตำถั่วนะครับ จบแล้วได้เมนูอยู่สองเมนูนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณท่านสำหรับชมและติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ